ดาวพลูโต ปัจจุบันได้รับการจัดสถานะเป็นดาวเคราะห์แคระหลัก และเป็นวัตถุพ้นดาวเนปจูน ที่มีความโดดเด่นในแถบไคเปอร์ โดยเป็นวัตถุที่ใหญ่เป็นอันดับ เก้า และมีมวลมากเป็นอันดับ สิบ ที่โคจรรอบดวงอาทิตย์โดยตรง ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบสุริยะรอบนอก ได้ถูกปฏิวัติอย่างสิ้นเชิง ภายหลังภารกิจ New Horizons ของ NASA โคจรผ่านดาวพลูโตในปี สองพันสิบห้า ข้อมูลที่ได้มาเปิดเผยว่าดาวพลูโตไม่ใช่เพียงก้อนน้ำแข็งที่เย็นเฉื่อยช้าอย่างที่เคยคาดการไว้ แต่เป็นโลกที่มีพลวัตทางธรณีวิทยาอย่างน่าประหลาดใจ ลักษณะที่สำคัญที่ถูกค้นพบได้แก่ การมีอยู่ของภูเขาไฟน้ำแข็ง Cryovolcanism และที่ราบน้ำแข็งไนโตรเจนขนาดใหญ่ ที่มีกลไกการพาความร้อน Convection ซึ่งบ่งชี้ว่าพลูโตเป็นวัตถุขนาดเล็ก ที่มีกิจกรรมทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อนที่สุดในระบบสุริยะรอบนอก สถานะทางดาราศาสตร์ของพลูโต ถูกกำหนดอย่างเป็นทางการเป็นดาวเคราะห์แคระตามมติของสหพันธ์ดาราศาสตร์สากล ไอ เอ ยู ในปี สองพันหก การจัดประเภทใหม่นี้มีเหตุผลทางพลวัตที่ชัดเจน เนื่องจากดาวพลูโตไม่สามารถผ่านเงื่อนไขที่ สาม ของการเป็นดาวเคราะห์คือ การเคลียร์พื้นที่ในวงโคจรของตนเองได้ การค้นพบวัตถุขนาดใหญ่ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันหลายดวงในแถบไคเปอร์ ชี้ให้เห็นว่าดาวพลูโตเป็นผู้นำของประชากรวัตถุน้ำแข็งหินขนาดใหญ่ ในอาณาจักร Trans-Neptunian Object ไม่ใช่ดาวเคราะห์ดวงเล็ก
การที่สหพันธ์ดาราศาสตร์สากลจัดประเภทดาวพลูโตใหม่ ให้เป็นดาวเคราะห์แคระในปี สองพันหก นั้น มาจากมติที่กำหนดนิยามใหม่ของดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ซึ่งมีเงื่อนไขสำคัญ สาม ข้อ และดาวพลูโตผ่านเพียงสองข้อแรก แต่ไม่ผ่านข้อที่ สาม ข้อที่ หนึ่ง โคจรรอบดวงอาทิตย์ ดาวพลูโต โคจรรอบดวงอาทิตย์อย่างชัดเจน จึงผ่านเงื่อนไขพื้นฐานข้อแรกนี้ไป โดยไม่มีข้อโต้แย้ง ข้อที่ สอง มีมวลมากพอที่จะสร้างรูปร่างเป็นทรงกลม ดาวพลูโตมีมวลมากพอที่ทำให้มันมีรูปร่างกลมเกือบสมบูรณ์ ซึ่งยืนยันได้จากภาพถ่ายความละเอียดสูงของยาน New Horizon ข้อที่ สาม เคลียร์พื้นที่ในวงโคจร คำว่าเคลียร์พื้นที่ในวงโคจร ไม่ได้หมายถึงการที่ดาวเคราะห์จะต้องมีวงโคจรที่ว่างเปล่าอย่างสมบูรณ์ แต่หมายถึงการที่ดาวเคราะห์นั้นจะต้องมี Dynamical Dominance เหนือวัตถุอื่น ๆ ทั้งหมดที่โคจรอยู่ใกล้ ๆ ในโซนเดียวกัน ดาวพลูโตมีมวลน้อยเกินไป มวลของดาวพลูโตไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของมวลรวมทั้งหมดที่โคจรอยู่ในโซนเดียวกัน ยกเว้นดวงจันทร์บริวารของตัวเอง ดาวพลูโตเป็นเพียงสมาชิกที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาวัตถุจำนวนมากในแถบไคเปอร์ แต่ไม่ได้ครอบงำวงโคจรอย่างเบ็ดเสร็จ ในทางกลับกัน ดาวเคราะห์แปดดวงหลัก เช่น โลก มีมวลที่มากกว่ามวลรวมของวัตถุอื่น ๆ ในวงโคจรของตนเองหลายหมื่นเท่า สาเหตุหลักที่นักดาราศาสตร์ต้องตั้งนิยามใหม่ของดาวเคราะห์ขึ้นมาในปี สองพันหก ก็เพราะมีการค้นพบวัตถุจำนวนมากในบริเวณรอบนอกของระบบสุริยะ แถบไคเปอร์ ที่มีขนาดใกล้เคียงกับดาวพลูโต ทำให้เกิดความสับสน และจำเป็นต้องมีเกณฑ์ที่ชัดเจนเพื่อจัดหมวดหมู่ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงต้นปี สองพัน ยานสำรวจได้ค้นพบวัตถุจำนวนมากในแถบไคเปอร์ ในปี สองพันห้า นักดาราศาสตร์ได้ค้นพบอีริส ซึ่งเป็นวัตถุในแถบไคเปอร์ที่มีมวลมากกว่าดาวพลูโตเล็กน้อย หากยึดตามนิยามเดิมที่ไม่มีเงื่อนไขเรื่องการเคลียร์พื้นที่นั้น นักวิทยาศาสตร์จะต้องเพิ่มอีริส และวัตถุขนาดใหญ่อีกหลายสิบดวงที่อาจถูกค้นพบในอนาคต ให้เป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ทำให้จำนวนดาวเคราะห์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
หลังจากการค้นพบดาวยูเรนัสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นักดาราศาสตร์สังเกตว่าวงโคจรจริงของมันไม่ตรงกับการทำนายตามกฎแรงโน้มถ่วงของนิวตัน ความผิดปกตินี้มันได้นำไปสู่การคำนวณ และนำไปสู่การค้นพบดาวเนปจูนในปี หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก แต่ทว่าถึงแม้ในตอนนั้นเราจะรวมผลกระทบจากดาวเนปจูนแล้ว ก็ยังคงมีความคลาดเคลื่อนเล็กน้อยในวงโคจรของดาวยูเรนัส และต่อมาก็มีการสังเกตพบความผิดปกติในวงโคจรของดาวเนปจูนเองด้วย แต่จริงๆ แล้วเรามาทราบในภายหลังเป็นผลจากการคำนวณมวลที่คลาดเคลื่อน เพอร์ซิวัล โรเวล เป็นหนึ่งในนักดาราศาสตร์ที่เชื่อว่าความคลาดเคลื่อนเหล่านี้จะต้องเกิดจากแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่ยังไม่ถูกค้นพบ ซึ่งโคจรอยู่ไกลออกไปจากดาวเนปจูน เขาเรียกดาวเคราะห์ตามสมมติฐานนี้ว่า ดาวเคราะห์ X โลเวลได้ทุ่มเทคำนวณตำแหน่งที่เป็นไปได้ของดาวเคราะห์ X และใช้กล้องโทรทัศน์ที่หอดูดาวโลเวล ในการค้นหาอย่างจริงจังเป็นเวลาหลายปี จนกระทั่งเขาเสียชีวิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก หลังจากโลเวลเสียชีวิต การค้นหาก็ยังดำเนินต่อไปที่หอดูดาวโลเวล และต่อมา ไคลฟ์ ทอมบอลได้เข้ามาสานต่อภารกิจ เขาได้ใช้ Blink Comparator มันคือเครื่องมือที่นักดาราศาสตร์เคยใช้ในการเปรียบเทียบภาพถ่ายท้องฟ้ายามค่ำคืนสองภาพ ที่ถ่ายในบริเวณเดียวกัน แต่ต่างเวลากันอย่างรวดเร็ว เพื่อตรวจหาความแตกต่าง ในการเปรียบเทียบภาพถ่ายท้องฟ้าเดียวกัน ที่ถ่ายในคืนที่ต่างกันหลายวัน วัตถุที่อยู่ไกลจะดูเหมือนเคลื่อนที่เล็กน้อย เมื่อเทียบกับฉากหลังที่เป็นดาวฤกษ์คงที่ ในที่สุด ทอมบอลก็ค้นพบจุดเล็กๆ ที่เคลื่อนที่ นั่นคือดาวพลูโต ซึ่งถูกระบุเป็นดาวเคราะห์ X ที่โลเวลค้นหา การค้นพบนี้สร้างความตื่นเต้นอย่างมากในวงการวิทยาศาสตร์และสาธารณชน ดาวพลูโตถูกจัดให้เป็นดาวเคราะห์ดวงที่ เก้า ของระบบสุริยะในทันที โดยชื่อพลูโตเสนอโดยเด็กหญิงชาวอังกฤษวัย สิบเอ็ด ปี เวเนเชีย เบอร์นี เด็กหญิงชาวอังกฤษวัย สิบเอ็ด ปี ที่มีความสนใจในเทพปกรณัมคลาสสิก หลังจากที่มีการประกาศการค้นพบดาวใหม่ในปีคศ หนึ่งพ พันเก้าร้อยสามสิบ เวเนเชียได้พูดคุยกับฟลคอเนอร์มาดัน ซึ่งเป็นคุณปู่ของเธอ และเป็นอดีตบรรณารักษ์ของหอสมุดโบดีเลียนไลบรารีที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด โดยให้เหตุผลว่า ดาวดวงนี้อยู่ไกลมาก จนมืดมิดและหนาวเย็น จึงเหมาะสมที่จะตั้งชื่อตามเทพเจ้าแห่งอันเดอร์เวิลด์ของโรมัน คุณปู่ของเธอรู้สึกประทับใจกับเหตุผลนี้ จึงส่งโทรเลขไปยังดร วี เอ็ม Slipper ผู้อำนวยการหอดูดาวโลเวล ซึ่งเป็นสถานที่ที่คลายฟ์ทอมบอลค้นพบดาวดวงนี้ด้วย หอดูดาวโลเวลได้รับข้อเสนอชื่อหลายพันชื่อ แต่ชื่อพลูโตถูกเลือกเป็นเอกฉันท์ในการลงคะแนนของนักดาราศาสตร์ เพราะมีความเหมาะสมทางตำนาน และเป็นอักษรย่อของ Percival Lowell ผู้บุกเบิกการค้นหาดาวดวงที่ เก้า ด้วย พลูโตมีความพิเศษตรงที่อักษรสองตัวแรกคือ P และ L ซึ่งเป็นอักษรย่อของ Percival Lowell ชื่อนี้ได้รับการโหวตและอนุมัติจากหอดูดาวโลเวลให้เป็นชื่ออย่างทางการ
แต่จริง ๆ แล้วพลูโตมันอาจจะไม่ใช่ดาวเคราะห์ X ที่แท้จริงของโลเวล ภายหลังนักดาราศาสตร์พบว่าพลูโตมีขนาดและมวลน้อยเกินไป มันน้อยกว่าที่โลเวลคาดการไว้มาก ที่จะสามารถสร้างแรงโน้มถ่วงทำให้เกิดความผิดปกติ ในวงโคจรของดาวเนปจูนและดาวยูเรนัสได้
ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยานอวกาศได้วัดมวลของดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนได้อย่างแม่นยำมากขึ้น
ผลการคำนวณใหม่ชี้ให้เห็นว่า ความผิดปกติในวงโคจรที่โลเวลสังเกตนั้น เกิดจากความผิดพลาดในการคำนวณ ที่มีที่มาจากมวลที่ไม่ถูกต้อง มากกว่าที่จะเป็นผลจากดาวเคราะห์ดวงอื่น
แม้ว่าพลูโตจะไม่ใช่ดาวเคราะห์ X ตามสมมุติฐานเดิม แต่การค้นพบของทอมบอลก็ได้เปิดประตูสู่การค้นพบไคเปอร์เบลต์ซึ่งเป็นบริเวณที่เต็มไปด้วยวัตถุน้ำแข็งขนาดเล็ก หลังดาวเนปจูน และท้ายที่สุดก็นำไปสู่การจัดให้พลูโตเป็นดาวเคราะห์แคระในปี สองพันหก มันคือวัตถุในแถบไคเปอร์ชิ้นแรกที่เราพบในแถบไคเปอร์ ก่อนที่เราจะรู้จักแถบไคเปอร์ซะอีก
เทพพลูโต เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นคุ้นหูเท่าไหร่ แต่ถ้าอีกชื่อเราน่าจะพอพอได้ยินอยู่บ้าง เทพเฮดิส เฮดิส เทพเจ้ากรีกโบราณแห่งยมโลก เมื่อชาวโรมันเข้ามามีอิทธิพลต่อกรีก พวกเขาได้นำตำนานกรีกมาปรับใช้
โดยใช้ชื่อพลูโตแทนเฮดีส การตั้งชื่อดวงจันทร์บริวารของดาวพลูโตทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นแครอน นิกซ์ สติกส์ เคอร์เบรอส และไฮดรา ล้วนมีแกนหลักเดียวกัน คือการอ้างอิงถึงตัวละครหรือสถานที่ในตำนานของเทพพลูโต หรือเฮดีส และอาณาจักรแห่งความตาย
แครอนเป็นดวงจันทร์ที่มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับดาวพลูโต เส้นผ่านศูนย์กลางของมันประมาณครึ่งหนึ่งของพลูโต และอาจจะมีผลต่อการเคลื่อนที่ของดาวพลูโต หลายคนจึงพิจารณาระบบพลูโตแครอน
ให้เป็นระบบดาวเคราะห์แคระคู่ มันเป็นระบบที่มีเอกลักษณ์และน่าสนใจในหลายประเด็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสัมพันธ์ทางแรงโน้มถ่วงระหว่างวัตถุทั้งสอง
แครอน
มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งพันสองร้อยสิบสอง กิโลเมตร ซึ่งคิดเป็นกว่าครึ่งหนึ่งของพลูโต และมีมวลประมาณ หนึ่งใน แปด ของพลูโต
อัตราส่วนขนาดและมวลที่ใกล้เคียงกันนี้ สูงกว่าระบบโลก ดวงจันทร์มาก
ดวงจันทร์มีมวลประมาณ หนึ่งใน แปดสิบเอ็ด ของโลก ด้วยเหตุนี้หลายคนจึงพิจารณาระบบพลูโตแครอนให้เป็นระบบดาวเคราะห์แคระคู่ ศูนย์กลางมวลร่วม หรือ Barycenter คือจุดศูนย์กลางของมวลที่วัตถุสองดวงหรือมากกว่าโคจรรอบ ในกรณีส่วนใหญ่ของระบบดาวเคราะห์กับดวงจันทร์ เช่น โลกดวงจันทร์ ศูนย์กลางมวลร่วมจะอยู่ภายในตัววัตถุที่ใหญ่กว่า เช่น ภายในโลก แต่สำหรับพลูโตแครอน จุดศูนย์กลางมวลร่วมของวงโคจรอยู่ภายนอกตัวพลูโตเอง ซึ่งเป็นผลมาจากอัตราส่วนมวลที่ใกล้เคียงกัน ทำให้ทั้งพลูโตและแครอนต่างก็โคจรรอบจุดว่างเปล่าในอวกาศ การที่ศูนย์กลางมวลร่วมอยู่ภายนอกนี้ เป็นคุณสมบัติสำคัญที่สนับสนุนการจัดประเภทว่าเป็นระบบคู่ มากกว่าระบบดาวเคราะห์และดวงจันทร์บริวารทั่วไป Tidal Locking
เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดจากแรงน้ำขึ้นน้ำลง
หรือ Tidal Forces ซึ่งทำให้คาบการหมุนรอบตัวเองของวัตถุหนึ่ง เท่ากับคาบการโคจรรอบวัตถุหลัก ยกตัวอย่างเช่น ดวงจันทร์ของโลกหันด้านเดียวเข้าหาโลกเสมอ ระบบพลูโตแครอนมีความพิเศษที่ทั้งพลูโตและแครอนต่างก็อยู่ในสถานะ Tidally Lock ซึ่งกันและกัน คาบการหมุนรอบตัวเองของพลูโตเท่ากับ หกจุดสามเก้า วัน คาบการหมุนรอบตัวเองของแครอนก็เท่ากับ หกจุดสามเก้า วัน ซึ่งก็เท่ากับคาบการโคจรของแครอนรอบพลูโตด้วย
หมายความว่าทั้งพลูโตและแครอนจะหันด้านเดียวกันเข้าหากันตลอดเวลา หากคุณอยู่บนพื้นผิวของพลูโต แครอนจะอยู่บนท้องฟ้าในตำแหน่งเดิมไม่เคลื่อนที่ไปไหน
และถ้าอยู่บนพื้นผิวของแครอน พลูโตก็จะอยู่ในตำแหน่งเดิมบนท้องฟ้าเช่นกัน แครอนจะอยู่ตำแหน่งเดิมบนท้องฟ้าของพลูโตตลอดเวลา ต่างจากดวงจันทร์ของโลกที่ถึงจะ tidal lock เหมือนกัน แต่ไม่ได้อยู่ที่เดิมบนท้องฟ้าตลอด
กรณีโลกกับดวงจันทร์ ดวงจันทร์หมุนรอบตัวเอง และโคจรรอบโลกด้วยคาบเท่ากันประมาณ ยี่สิบเจ็ด วัน ทำให้เรามองเห็นด้านเดียวของดวงจันทร์เสมอ แต่โลกหมุนรอบตัวเองเร็วกว่ามาก ดังนั้นบนโลกดวงจันทร์จะขึ้นและตก เปลี่ยนตำแหน่งบนท้องฟ้า กรณีพลูโตกับแครอน ทั้งพลูโตและแครอนต่างก็ tidal lock เข้าหากันทั้งคู่ หมายความว่าแครอนหันด้านเดียวเข้าหาพลูโตเสมอ และพลูโตก็หันด้านเดียวเข้าหาแครอนเช่นกัน ผลคือ ถ้าอยู่บนพื้นผิวของพลูโตในซีกที่หันหาแครอน จะเห็นแครอนแขวนอยู่ที่เดิมบนท้องฟ้าตลอด แต่ถ้าอยู่ซีกตรงข้ามจะไม่เห็นแครอนในตลอดชีวิต
ภูเขาไฟน้ำแข็งบนดาวพลูโต แตกต่างจากภูเขาไฟบนโลกอย่างสิ้นเชิง โดยแทนที่จะพ่นหินหลอมเหลวออกมา พวกมันจะพ่น
ไครโอลาวา
ซึ่งเป็นส่วนผสมของน้ำแข็ง แอมโมเนีย มีเทน และสารระเหยอื่น ๆ ที่ถูกดันขึ้นมาจากใต้พื้นผิว ยานนิวโฮไรซันได้เผยให้เห็นโครงสร้างขนาดใหญ่สองแห่ง ที่คาดว่าเป็นภูเขาไฟน้ำแข็งที่มีศักยภาพมากที่สุดบนดาวพลูโต ไรมอน โครงสร้างขนาดใหญ่รูปโดม กว้างประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และสูงประมาณ สี่ กิโลเมตร มีแอ่งยุบยอดเขาขนาดใหญ่ที่ยอดเขาประมาณ ห้าสิบหก กิโลเมตร ซึ่งคล้ายกับปล่องภูเขาไฟบนโลก พื้นผิวของไรมอนและพื้นที่โดยรอบมีลักษณะเป็นปุ่มปมขรุขระที่เกิดจากการไหลของมวลน้ำแข็งที่ข้นหนืดเมื่อปะทุออกมา นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่า พื้นผิวที่เป็นปุ่มปมนี้เกิดจากไคลโอลาวาที่ไหลช้าๆ และแข็งตัวอย่างรวดเร็ว เบคาร์ดมอน มีขนาดใหญ่กว่าไรมอนเล็กน้อย มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และสูงประมาณ หก กิโลเมตร มีแอ่งยุบยอดเขาที่ลึกกว่า
บริเวณรอบๆภูเขาไฟน้ำแข็ง มีร่องรอยการเกิดหลุมอุกกาบาตน้อยมาก
ซึ่งบ่งชี้ว่าภูมิประเทศเหล่านี้เพิ่งก่อตัวขึ้นใหม่เมื่อไม่นานมานี้ในทางธรณีวิทยา อาจจะน้อยกว่า หนึ่งร้อย ล้านปี ซึ่งแสดงว่าดาวพลูโตยังคงมีกิจกรรมทางธรณีวิทยาอยู่ในปัจจุบัน และคำถามที่น่าสนใจก็คือ อะไรคือแหล่งพลังงานที่ทำให้ดาวพลูโต ซึ่งอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มาก สามารถรักษาความร้อนใต้พื้นผิวไว้ได้นานหลายพันล้านปี การสลายตัวของสารกัมมันตรังสี เช่นเดียวกับโลก ความร้อนที่เกิดจากการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสี ภายในแกนหินของดาวพลูโต อาจเป็นแหล่งพลังงานหลัก ที่ทำให้น้ำแข็งใต้พื้นผิวบางส่วน ยังคงอยู่ในสถานะกึ่งเหลว หรืออ่อนตัว การมีอยู่ของภูเขาไฟน้ำแข็งยังเป็นหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนสมมติฐานว่า ดาวพลูโตอาจมีมหาสมุทรน้ำเหลวใต้พื้นผิว ที่ถูกกักไว้ระหว่างแกนหินกับเปลือกน้ำแข็งภายนอก โดยความร้อนจากแกนกลางจะรักษาอุณหภูมิของมหาสมุทรนี้ไว้ น้ำแข็งเหลวหรือสารระเหยที่ได้รับความร้อนจากแกนกลาง จะถูกผลักดันขึ้นมาตามช่องว่าง หรือรอยแตกของเปลือกน้ำแข็งด้านนอก และปะทุออกมาเป็นภูเขาไฟน้ำแข็ง
การค้นพบภูเขาไฟน้ำแข็งนี้ได้เปลี่ยนแปลงมุมมองของเราที่มีต่อดาวพลูโตโดยสิ้นเชิง จากเดิมที่เคยมองว่าเป็นเพียงก้อนน้ำแข็งเฉยชา แต่ปัจจุบันเรารู้ว่ามันเป็นโลกที่มีพลัง และมีการเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อนมาก แม้จะอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ก็ตาม